หนึ่งเล่นได้ทุกเพลงในโลกอยู่แล้วนะครับ <laughs> เพลงก่อนนะครับ โอเค คีย์ A ฮัลโหล จะร้องคู่ไหมจ๊ะ
จ้า
โอเคจ้ะ <laughs> ร้องเป็นไหมเพลงก่อน
จ้า
เพลงก่อนร้องได้ไหม
ร้องได้จ้ะ
โอเคจ้ะ ขึ้นก่อนนะ ขึ้นก่อนเลย ท้องฟ้าจะสดใส ในแดดก่อนดอกไม้ จะผลิบาน ก่อนความฝัน
อันแสนหวาน ในใจไม่เคยที่พูดได้ ลองความรักเธอเข้ามา
ทำให้ดวงตา
ฉันเห็นความสดใส ในใจไม่เคยที่พูดได้ ลองความรักเธอเมตตา ให้พลังให้ฉันสู้ต่อไป
ก่อนดวงดาวจะเต็มฟ้า
ไม่รู้คุณค่า เสียสัญญาจากหัวใจ
คนอย่างฉันจะหมดไฟ
ในใจไม่เคยที่พูดได้ ลองความรักเธอเข้ามา
ทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเมตตา ให้พลังให้ฉันสู้ต่อไป บนโลกที่โหดร้าย โหดร้ายเหมือนเดิม โหดร้ายเหมือนเดิมเลย
ดาวดาวดีดาว ดาวดีดาวดาวดาว
ทั้งวิญญาณและหัวใจ
เปลี่ยนใจต่อ ว่า
ทั้งชีวิตให้สัญญา
จะ
จะรู้จะสู้เพื่อเธอ ทุกคน
ในใจไม่เคยได้พูดได้ ความรักเธอเข้ามาทำให้ไม่ได้ฉันเห็นความสดใส ไม่ไกลไม่ไกลไม่พูดได้ ความรักเธอไม่ตา
เป็นพลัง
ให้ มันให้ฉันสู้ต่อไป
ในใจ
ไม่ไกลไม่พูดได้
เธอ
รักเธอเท่านั้น
จะทำให้ฉัน
เธอเป็นเธอเข้าใจ ในใจไม่ไกลไม่พูดได้
เคยหวั่น
ใจรักเธอไม่ตา
สดใส
ให้ฉันสู้ต่อไป
บนโลกที่โหดร้าย
ไม่เหมือนเดิม
สุดยอดมาก แล้วหันไปดูว่าใครเล่นกลองโอ้โห สุดยอด ตอนแรกเซอร์ไพรส์นึกว่าพี่หนึ่งพามือกลองมาหันไปโอ้โหน้องของเรา
นะคะลำดับเพลงต่อไป
บนโลกที่โหดร้าย
ชัยชนะ
ไม่เหมือนเดิม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องเต
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
เต็มค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเต็มค่ะ
ชื่อเต็มโอเคขอเพลงต่อไปลิซ่าล่าลิซ่าต่อไปเลย
นะคะลำดับต่อไปนะคะเราจะได้ฟังเพลงชัยชนะนะคะจากพี่ป๊อตนะคะ
เพลงอะไรต่อจ๊ะ ชัยชนะ ร้องได้ไหมชัยชนะ
ร้องได้
โอเค ตีได้ไหมชัยชนะตีได้ไหมตีได้
ขอเสียงที่หน่อยดิ
ร้องได้ทุกเพลงจริงๆ
ไป
ไม่รู้ต้องรนต้องเหนื่อยล้าต้องพบปัญหากันเท่า
ไร
กว่าจะเจอจุดหมาย ที่อาจอยู่ไกลแสนไกล และไม่รู้เมื่อไรถึงจะสุดทาง มือกลองของเรา วันที่เริ่มต้นจนวันนี้ทุ่มเทชีวิตมาเท่าไหร่ เสียใจและต้องผิดหวังสักกี่ครั้งที่เริ่มใหม่ กว่าจะเจอจุดหมาย ที่อาจอยู่ไกลแสนไกล ไม่รู้อีกนานแค่ไหนถึงจะสุดทาง อ้าว
อยากจะขอ เพลงนี้แทนพลัง
ว่า
ยังกำลัง ขอให้เดินต่อไป
สักวันต้อง
เธอ จุดหมายที่เคยตั้งใจเอาไว้
เพื่อให้รู้ว่า
ว่าจะชนะตัวเองได้ไหม
เธอจะถึงจุดนี้ต่อสู้มาแล้วนานเท่าไหร่ ทุกๆครั้งที่ผ่านพ้นก็เพราะอดทนใช่หรือไม่ จนกว่าจะเจอจุดหมาย ที่อาจจะไกลแสนไกล รู้อีกนานแค่ไหนถึงจะสุดทาง
แต่อยากจะขอ ก็แค่นี้แทนพลัง ก็อยากกำลัง ขอให้เดินต่อไป
สักวันต้องถึงจุดหมายที่เธอตั้งใจเอาไว้ เพื่อที่รู้ว่า เราจะชนะ
ตัวเองได้
อย่ากลัวแม้ว่าต้องเจอกับทางที่ดูมืดมน สักวันเธอจะผ่านพ้น หนทางที่แสนไกลจะยากเย็นสักเท่าไร จึงอยากจะขอ
ก็แค่นี้แทนพลัง ก็อยากจะพลัง ขอให้เดินต่อไป
สักวันต้องถึงจุดหมายที่เธอตั้งใจเอาไว้
จะได้รู้ว่า โอ้
เราจะชนะ
ตัวเองได้ไหม
และเพื่อให้รู้ว่า ชัยชนะ
เอง ได้
ขอเสียงให้มือกลองสุดยอดของเราด้วย Thank you.
ขอบคุณขอบคุณน้องเต็มนะคะขอเสียงตบมือให้น้องเต็มอีกหนึ่งครั้งนะคะเดี๋ยวขอขอให้น้องเต็มพักก่อนนะคะพักผ่อนก่อนนะคะ
พี่ พี่หนึ่งบอกว่าจะพาน้องมือกลองไปเล่นไป ที่วงของพี่หนึ่ง
นะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับบทเพลงนะคะ ช่วงที่ดีที่สุดนะคะ ในวันนี้นะคะของเด็กๆนะคะ
ขอขอบคุณลาลิซ่าของเราด้วยนะครับ อ่าช่วงที่ดีที่สุด ตีได้ไหมตีได้ อ่าทุกคนชูชูเครื่องหมาย love หน่อย love เดินจับมือกันทุกสุขด้วยกันหัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไร ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้มวันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกันสุดยอด แม้เป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ เพลงที่เคยฟังรู้ว่าตรงนั้นจดหมายที่ส่งให้กันในวันที่ห่าง ฉันนั้นยังคงเก็บไว้วันที่เหนื่อยล้าใจพลั้งที่ปลอบใจภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ที่เราเคยเดินข้ามผ่านทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน แม้เป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ เคยเกิดขึ้นกับฉันเพราะเธอเธอ รู้ว่าเธอได้ยินเพลงนี้หรือยัง อยากจะให้เธอ ช่วยมารับฟัง ว่าฉันนั้นคิดถึง ท่อนต่อไปทุกท่านช่วยกันร้อง ทุกทุกสิ่ง แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินก้าวผ่าน ทุกทุกสิ่งทุกทุกสิ่งทุกทุกอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉันเพราะเธอ เพราะเธอ ทุกทุกสิ่ง ทุกทุกอย่าง ที่ผ่านมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆแต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะ สุดยอด ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับทุกท่าน ขอบคุณมาก ขอให้มีความสุข ขอบคุณพี่หนึ่งและวงด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะพี่ป๊อดโมเดิร์นด็อกนะคะขอบคุณน้องนูขอบคุณพี่หนึ่งขอบคุณพี่แอนนะคะ
โอ้โหเป็นไงบ้างครับ
เดี๋ยว
ขนลุกสู้เลย
นะคะคุณครูของเรามีความสุขมากเลยนะคะวันนี้ช่วงที่ดีที่สุดของพวกเราเรานะคะลำดับต่อไปนะคะ เราจะมี อ่าโอเค ลำดับต่อไปเราจะมีเซอร์ไพรส์ให้กับพี่เอกชัยนะคะของเรานะคะเดี๋ยวเรามาร่วมร้องเพลง อวยพรวันเกิดให้กับพี่เอกชัย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ทุกคน Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to พี่เอกชัย Happy birthday เอกชัย ขอให้พี่เอกชัยมีความสุขมากๆนะครับ ขออนุโมทนากับสิ่งที่พี่เอกทำด้วยนะครับ
ลำดับ
ความดีทุกสิ่งครับ
นะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะพี่เอกนะคะลำดับต่อไปนะคะเดี๋ยวเป็นการมอบของที่ระลึกให้กับศิลปินนะคะขอเรียนเชิญพี่เอกชัยวรรณแก้วนะคะ มอบของที่ระลึกให้กับพี่ป๊อดโมเดิร์นด็อกของเราด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญคุณจารุวรรณเวชตระกูลนะคะมอบของที่ระลึกให้กับพี่ป๊อดด้วยค่ะ ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญคุณเอกชัยนะคะมอบของที่ระลึกให้กับพี่หนึ่งจักรวาลนะคะ และเรียนเชิญคุณจารุวรรณนะคะอีกหนึ่งรอบนะคะมอบของที่ระลึกให้กับพี่หนึ่งจักรวาลด้วยค่ะ นะคะลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญพี่เอกแล้วก็นะคะ มอบของที่ระลึกให้กับพี่แอนด้วยนะคะ พี่แอนเชิญค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะนะคะ เดี๋ยวน้องมินมินนะคะ ลูกสาวพี่หนึ่งจักรวาลนะคะ จะมาร้องเพลงให้น้องๆฟังนะคะ กับบทเพลงอะไร เดี๋ยวให้น้องมินบอกเองเลยดีกว่าว่าเพลงอะไร
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาตัวหนึ่งลอยว่ายมาดูเปรียบฉันสวมความรักและพยายามตามรักษาใจแต่สุดท้ายยังแต่เกินให้น้ำตาจงจำไว้
จำไว้
ว่ารักใคร
ว่ารักใคร
อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ และโปรดจงจำไว้
ไว้
ทำไมถึงเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง รักก็แค่รักหลงก็แค่หลง แต่ถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เกย น้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล ตัวฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อนแม้เรื่องอ่อนเธอทำร้ายจนต้องเจ็บ ดวงใจของฉันช่างแสนระบมด้วยพิษร้ายที่ทำลายจากปากของเธอปากบอกว่ารักแต่ใจบอกว่าแค่สุดท้ายไม่เหลือแลปล่อยฉันเคยตื่นตายแต่ฉันคงต้องยอมปล่อยตัวเธอกลืนน้ำลายกับคำลายที่กล่าวไว้ ว่า ว่ารักก็คือรักหลงก็คือหลง แต่ถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ ตัวฉันนั้นเป็นวานที่เกย ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล เพราะรักก็คือรักหลงก็คือหลง แต่ถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ ตัวฉันนั้นเป็นวานที่เกยตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เกยตื่นน้ำตายและสุดท้ายก็ไม่ตาย เพราะรักเธอ ขอบคุณค่ะ ก็เพลงต่อไปนะคะน้องมินมินค่อนข้างเจ็บคอนะคะก็ขออนุญาตเชิญลุงป๊อตมาร้องด้วยนะคะ
นะคะช่วงอันนี้นะคะเป็นช่วงเวลาที่สบายๆนะคะเดี๋ยวเรามีอาหารนะคะอยู่ด้านหลังนะคะเชิญทานไปแล้วก็ชมดนตรีไปนะคะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะผู้ที่ให้การสนับสนุนนะคะคุณชุติมานะคะหลังเจริญมีข้าวขาหมูแปดสิบกล่องนะคะข้าวผัดไส้กรอกเจ็ดสิบกล่องนะคะน้ำเก๊กฮวยหนึ่งร้อยยี่สิบขวดนะคะและร่วมสนับสนุนไอศกรีมโดยคุณศิดาภาสุคนนะคะจากบอลสยามนะคะถ้า
แบ่งท่อนให้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะทานข้าวขาหมู
ช่วงนี้นะคะรับฟังเพลงจากพี่ป๊อตและน้องมินมินได้เลยค่ะ
เย้
แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยอุ่นใจ โดดเดี่ยวเดียวดายข้างกายไม่มีใครสักคน แต่ทางชีวิตทุกภัยผจญ ฝ่าลมและฝนก็โดยลำพัง
มาวันนี้ก็คุยกับเธอ เคียงกับเธอและทำให้ใจมีพลัง จะเดินต่อไปไม่ยอมหยุดยั้ง หากเกิดพลาดพลั้งฉันยังมีเธอ
เราสองเคยผ่านชีวิตโดดเดี่ยว สองเราเคยเหนื่อยและท้อเต็มที หนทางยังอยู่แสนไกลจากวันนี้ เพียงเรามีเราหากจะเดินไปทางใด ไม่หวั่น จะจับมือกันเดินด้วยใจอดทน
ใจอดทน
หากใครสักคนล้มลงชูมือกันขึ้นไป
ขึ้นไป
จะฝ่าผจญทุกอันตราย
อันตราย
กอดคอกันไปไม่กลัวภัยพาน
โซโล่
เราสองเคยผ่านชีวิตโดดเดี่ยว สองเราเคยเหนื่อยและท้อเต็มที หนทางยังอยู่แสนไกลจากวันนี้ เพียงเรามีเรา
อาจจะเดินไปทางใด ไม่หวั่น
จับมือกันเดินด้วยใจอดทน
ด้วยใจอดทน
หากใครล้มลงชูมือกันขึ้นไป จะฝ่าผจญทุกอันตราย
อันตราย
กอดคอกันไปไม่กลัวภัยพาน จับมือกันไปไม่กลัวภัยพาน กอดคอกันไปไม่กลัวภัยพาน ขอบคุณค่ะ
เก่งมากร้องเพราะจับมือหน่อย สุดยอด ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
นะคะช่วงนี้นะคะเชิญทานข้าวได้เลยนะคะ มีข้าวขาหมูนะคะ ข้าวผัดไส้กรอกนะคะ น้ำเก๊กฮวยนะคะ แล้วก็ฟังเพลงเพราะๆนะคะ
มาร้องเพลงค่ะ
มาร้องเพลงให้เพื่อนๆฟังใช่ไหม มีเพื่อนๆอยู่ข้างหลังให้เพื่อนๆ
เอ่อตตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นประกอบการทานอาหารนะครับพอดีพี่ชายผมมาคุณปาโบโยปนะมาไลฟ์ด้วย